สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพาทุกคนไปแคมปิ้งในกรุงเทพกันค่ะ ซึ่งหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะคะว่ามีสถานที่นี้อยู่ด้วยค่ะ เมื่อมาถึงนะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่มาสอบถามว่าเราได้ทำการจองไว้หรือยังค่ะ เพราะว่าที่นี่ต้องจองล่วงหน้านะคะ
ได้ไหม
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกล้วยก็พาทุกคนนะคะ มาอยู่กันที่ Bangkok Backyard ค่ะ เขาบอกว่าเป็นสถานที่แคมปิ้งใจกลางกรุงเทพค่ะ เดี๋ยวกล้วยจะพาไปดูนะคะ ว่าบรรยากาศรอบๆเขาเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ นี่สมาชิกของเราวันนี้ค่ะ <laughs> จริงๆต้องภูมิใจนะคะว่า tarp นี่คุณใช้เวลากางกี่ชั่วโมงคะ
10 ปี ผ่านไป10 ปีกว่าจะเสร็จ
กลางตั้งแต่บ่าย
อันนี้แม่ครัวค่ะ แม่ครัวต้องแต่งตัวสวยขนาดนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ไม่ได้หรอกเดี๋ยวหงไม่ได้
ถ่ายต้นกัญชาก่อน
เมนูวันนี้เราทำอะไรกันบ้างคะ
หมูจุ่มอ๋อไม่ชาบูค่ะชาบู
หมู ชาบูนะคะ นี่น้องไนกี้ของเราค่ะ เป็นไงคะกาง tarp กับพี่แจ็คเหนื่อยไหมคะ ลูกศิษย์
ได้เลื่อนไปอันหนึ่งแล้ว
เรียน สำหรับค่าบริการคนที่จะมากางเต็นท์ที่นี่นะคะ เขาคิดเป็นท่านละ 500 บาทค่ะ หากเราทำการจองก่อนก็จะสามารถเลือกแลนได้ค่ะ
นี่ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ มีเครื่องทำน้ำอุ่นในตัวนะคะทุกคน นี่ ก็ถือว่าโอเคนะคะ อันนี้เป็นอ่างล้างมือนะคะ ก็จะมีตู้ขนมมาม่านะคะ ไมโครเวฟ แล้วก็กาน้ำร้อน แล้วก็น้ำดื่มโดยมีเครื่องกรองนะคะ แล้วก็มีพัดลมให้เต็นท์ละ1ตัวนะคะ แล้วก็เป็นซิงค์ล้างพวกจานอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะมีน้ำแข็งค่ะ ตรงนี้เป็นถังน้ำแข็ง ให้ตลอดทั้งคืนเลย โอ้ my god กำลังจะไปเก็บ วิดีโอ sunset กันค่ะ แบกเก้าอี้และ ตัว แล้วก็จะเป็นบรรยากาศตอนเย็นนะคะ ของที่ Bangkok Backyard ค่ะ อันนี้ชุดที่2ของวันค่ะ น้องน้ำชา